Mind. I wanna make up right now, na na na. I wanna make up right now, na na na. Wish we never broke up right now, na na na. We need to link up right now, na na na.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมกลับมากับฝรั่งขาย BIGBIKE อีกแล้วนะครับ ผมนี่นะครับ วันนี้ผมมีรถรีวิวมาให้ทุกคนดูกันนะครับ ผมก็วันนี้เราจะมีการอัปเดตโปรโมชั่นแต่ละคันกันนะครับ ของรถที่คาวาซากิก็มีZ900เลยที่ผมแนะนำตอนนี้ก็เป็นตอนนี้มีฟรีดาวน์ได้ถึง 30% เลยนะครับ สามารถฟรีดาวน์ได้ออกรถ0 บาทเท่านั้นนะครับ ผมสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับผม นี่นะโปรZ900ฟรีดาวน์นะครับ ตกผ่อนเดือนละ 5,600 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้เลยฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ออกรถ0 บาท หรือว่ามีค่าจับจ่ายค่าส่งทะเบียน150 บาทเท่านั้นนะครับ ออกรถฟรีได้เลย จ่ายค่างวดอีกทีนึงลูกค้าคุยกันไปนั้นได้เลยนะครับอาจจะเดือนถัดไปประมาณนี้ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวดำแดงครับตัว standard ปี 23 นะครับผม สามารถรับรถฟรีดาวน์ได้เลยตัวนี้ ก็จะเป็นตัวสีนี้นะครับ แดงดำนะครับ จอ TFT เรียบร้อยแล้ว สามารถปรับโหมดได้ Rider Rain Sport Road นะครับ Rider ก็จะเป็นโหมดที่สามารถปรับแต่งเองได้เหมือน ZX4 ZX6 เลย รถ 4 สูบเรียงครับผม Z900 นะครับ ก็เป็น 950 cc นะ ประมาณ 51 cc cc จริงๆของรถตัวนี้นะ ก็จะมี ABS หน้าหลังให้เลย ข้างหน้าก็จะเป็นดิสคู่ให้เรียบร้อยแล้ว ABS หน้าหลังนะครับไฟเลี้ยว LED ทั้งคู่เลย หน้าหลังเช่นกันครับท่อนะครับ ท่อเดิมจากโรงงานศูนย์นะครับผมรถจากศูนย์เลยนะครับ ผมจาก factory เลยนะครับผมสวยเลยนะครับกุญแจเป็นกุญแจแบบ immobilizer เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นชิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็สามารถปั๊มกุญแจได้ไม่เกิน3หรือ4รอบเท่านั้น ก็ต้องซื้อใหม่ซื้อชิปใหม่เลยนะครับ ผมก็อาจจะเป็นข้อเสียในตรงนี้นิดนึงนะ หน้านะเป็นหน้าโฉมปี23นะครับผมนี่หล่อเลย4สูบเรียงนะ ใครสนใจนะครับ ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นที่ดีที่สุดเลย สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะออกรถ150 บาทเท่านั้นนะตกเดือนละ 5,000 กว่าๆสำหรับ Z9ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ ดอกเบี้ยตอนนี้เราปรับลงมาใหม่แล้วด้วย ตอนนี้ดอกเบี้ยเราลดลงมาเพิ่มอีก ก็ตกเดือน 5,600นี่แหละครับผม60 งวดราคาดีเลยสำหรับตัวนี้นะผมแนะนำมากๆเลยครับสำหรับคนที่หารถฟรีดาวน์แล้วก็สี่สูบนะครับผมแนะนำเป็นตัวพวกนี้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรารถเราตอนนี้เราก็จะมีZX6นะครับ ZX10 ตรงนู้นด้วยนี่จะเป็น ZX4 นะพวกนี้ยังฟรีดาวน์ไม่ได้เลยตัวนี้ฟรีดาวน์ได้แล้วนะZ900ปี23รถ150 บาทแล้วผมย้ำอีกทีนะ150 บาทเท่านั้นสามารถขับZ900ได้แล้ว นี่ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ ฟังก์ชันก็จะเป็นจอ TFT ผมเริ่มแจ้งไว้ล่าสุดเลยนะครับผมเหมือนตัว ZX6 ZX4 เลยฟังก์ชันก็จะคล้ายๆกันเลย ก็วันนี้เลยครับผมสิ่งที่แตกต่างกับตัว SP ก็คือนะครับ ตัวนี้จะไม่มีกันล้มให้นะครับผมตัว SP จะให้กันล้มไปให้ แล้วก็ชิวตัว SP จะสูงกว่านี้นะครับ อันนี้จะเตี้ยลงมาหน่อยนี่เห็นไหมตกเตี้ยกว่าตัวจอ GFT อีก แล้วก็กันล้มตรงช่วงล้อด้วย ตัวนี้ก็จะไม่มีนะครับ แล้วก็การ์ดหม้อน้ำตัวนี้ก็จะไม่มีเช่นกันนะครับผมแต่ราคาจะแตกต่างเยอะเลย ตัวนี้จะอยู่ราคา 413,000 บาทนะครับไม่รวมส่วนลดแต่ส่วนลดเรามีเยอะเลยนะครับ เดือนนี้ถ้าซื้อสดเราจัดประมาณ 300,000 นิดๆให้ได้เลยตัวนี้ Kawasaki Z900 นะ ใครสนใจก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ 0939835844 ได้เลย หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมก็ add ไลน์ได้เลยนะครับ 0939835844 เช่นกันมา add ไลน์เบอร์ผม add มาสอบถามได้เลยครับ อยากยื่นไฟแนนซ์เราสามารถยื่นให้ได้ครับผมให้ไฟแนนซ์มาทำสัญญาที่บ้านลูกค้าได้เลย ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับผม ส่งรถให้ฟรีได้ครับผม 250 กิโลส่งให้ฟรีได้เลยครับ ส่งจากกรุงเทพนะครับผม ถ้าใครอยู่ในละแวก250 กิโลจากกรุงเทพก็ส่งฟรีได้เลยครับรับรถได้เลย เอกสารการทำไฟแนนซ์ไม่ยากครับผมใช้แค่บัตรประชาชนกับสลิปเงินเดือนล่าสุดนะครับหรือใบรับรองเงินเดือนให้ลูกค้ามีนะครับหรือใครเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับก็ให้ statement 6เดือนย้อนหลังได้ครับผมสำหรับตัวนี้ ก็ลองเข้ามาทำสัญญากับผมได้ครับผมมาดูตัวรถจริงได้ครับมาลองคร่อมดูได้ครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตโปรตัว Z900นิดหน่อยครับผมใครไปดูรีวิวก็สามารถไปดูรีวิวคลิปเก่าผมได้เลยก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ